เรามาอัปเดตวันที่ 11 เดือนที่ 7 นะครับ ปี 2024 ไข่ใหม่เข้ามาไปดูกันนะครับ แล้วผมก็จะสรุป GM ให้ฟังด้วยนะเขาว่าเขาเสวนาพูดอะไรบ้างก็จะเป็นเจ้าตัวไข่ใหม่เลยนะฮะ ชื่อว่าClose Score Night ระยะเวลานะครับตั้งแต่วันนี้เลยนะวันที่ 11 จนถึงปิดปรับปรุงเซิร์ฟวันที่ 25 นะครับ แล้วมันจะได้เหรียญ coin มาด้วยนะครับ แต่ไม่ต้อง coin นะฮะได้เลย ก็คือว่าของเด่นๆ มันจะมี Steel Sniper Card ทุกครั้งที่เราโจมตีกายภาพนะครับ ไม่ได้เป็นเวทมนต์มีโอกาส 5%ที่จะได้รับเลือดกลับมานะครับ 10%ของความเสียหาย ระดับบวก 15 ขึ้นไป ใครอัปเกรด <laughs> บวก 15 เลยว่ะ โอ้โหโคตรโหดเลย ไม่มีบวก 5 บวก 7 อะไรก่อนเหรอฮะโคตรโหดนะฮะก็จะฟื้นเลือดนะครับจากความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 5%แล้วก็มีอันนี้ครับ costume ออกมาเนาะแบบเท่ๆนะฮะแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่มันมีในไข่นี้นะซึ่ง ราคาน่าจะแรงนะฮะเขาเรียกว่าตัว Curse Knight Shield นะฮะตัวนี้ มันจะสามารถเปลี่ยนตัวมันเองให้เป็น 2 แบบ มันจะสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็น Bloody Knight Shield กับ Purify Knight Shield แต่ราคาไม่ shield แล้วก็กลับมาดูใหม่นะฮะอ่ะเจ้าตัวนี้นะครับตัว Curse Knight เนี่ย เพิ่ม APD ทันทีนะฮะ 10% ATK 3% MATK 3% นะครับแล้วก็ย้ำนะฮะว่าทุกอาชีพด้วยนะใส่ด้วยทุกอาชีพยกเว้นอาชีพที่ไม่มีเงินนะ <laughs> อ่ะลดความเสียหายที่รับนะครับจากศัตรูทุกธาตุนะฮะ 7% แล้วก็มีโอกาสเล็กน้อยเมื่อโจมตีนะครับ 1% นั่นแหละจะฟื้นฟู SP 25 หน่วยนะครับทุกๆ 1 วินาทีเป็นเวลา 5 นาที 5 วินาทีนะครับแล้วก็เมื่อโจมตีกายภาพหรือเวทมนต์เนี่ยประมาณ 1% นะครับก็จะฟื้นฟูเลือด 150 ทุกๆ 1 วิเป็นเวลา 5 วินาทีด้วยนะครับเมื่ออัปเกรดถึงขั้น 7 ขึ้นไปก็ ATK บวก 10 MATK บวก 10 นะฮะ ถ้าเป็น 9 ก็ APD บวก 1 เมื่ออัปเกรดถึงขั้น 13 ลด delay ด้วยนะฮะแล้วยังมีเจ้าตัว Silver Angel Idol เขาบอกว่ามันจะเป็นตัวนะครับเอาไว้สุ่ม ให้กับเจ้าตัว Curse Knight Shield เมื่อกี้แหละมีโอกาสเล็กน้อยที่มันจะเปลี่ยนเป็น Bloody Knight Shield กับหรือนะครับPurify Shield แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเจ้าตัว Bloody Knight นะก็คือเพิ่ม APD 10% ATK 3 MATK 3 นะครับลดความเสียหาย 7% เหมือนกันนะครับSP 5 วินาที 25 นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเลือดต้องคำสาปนะครับกับศิลาอาถรรพ์ สวัสดีแฮร์รี่ เหมือนกับว่าเอาไปเสริมพลังให้กับเจ้าตัว Bloody Knight นะครับต่อไปเป็นน่าจะเป็นตัวท็อปแล้วนะฮะ Purify Knight Shield เนี่ย เพิ่ม APD 10% ATK 5 MATK 5 นะครับลดความเสียหายเป็น 10% แล้วนะเมื่อกี้จาก 7% เป็น 10 แล้วนะครับแล้วก็เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 3% นะครับโอกาส 3% นะเมื่อกี้ 1% นะอันนี้ 3% นะครับที่จะฟื้นฟู 50 SP ทุกๆ 1 วินาทีนะครับรวม 7 วินาทีก็คือเอา 50 คูณ 7 อ่ะ 7 35 นะครับ350 SP ใช่ไหม7 วินาที SP เราจะกลับมาก็เยอะอยู่นะเหมือนกับเราไปดูด SP อ่ะเหมือนการดูด SP เลยแค่เขาเปลี่ยนคำพูดตีครั้งแรกอาจจะไม่ดูดตีครั้งที่2ไม่ดูดตีครั้งที่3ไม่ดูดตีครั้งที่4ไม่ดูดตีครั้งที่5ดูด อาจใช้เวลารวม10วินาทีนะครับแต่อันเนี้ยใช้เวลารวมแค่7วินาทีได้ SP กลับมา350ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะตัวนี้นะครับ Go Angel จะมอบพลังเสริมให้กับไอ้เจ้าตัว Pure Knight เมื่อกี้แหละนะ3ชนิดโดยการสุ่มนะก็คือเอาไปสุ่มให้เป็น option อ่ะ เหมือนเดิมนะครับก็ระวังด้วยอย่าไปใส่กงใส่การ์ดใส่ออฟอย่าพึ่งไปตีบวกอะไรให้มันเสร็จก่อนหรือเปล่าใช่ไหมหาทำการ์ดอ๋อทำ enchant ให้เสร็จก่อนโอเคต้องทำ enchant ให้เสร็จก่อนค่อยใส่การ์ดค่อยตีบวกนะครับแล้วก็3แถวก็ต่อเมื่อ จริงๆมันเยอะนะเอาจริงคือถ้าเกิดเพื่อนๆได้3แถวอะเราลองนึกภาพไอ้ status มันเป็นอะไรที่ดีอะไม่สน monster ขนาดนู่นนี่นั่นไอ้เงี้ย มันจะโหดทันทีเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือ สรุปนะ step มันจะเป็นตัวนี้ก่อน จะเป็น Curse Knight Shield ก่อนนะครับ แต่ราคาไม่ shield นะฮะ เมื่อเราไปกดไอ้ตัวนั้นอ่ะมันจะมีโอกาสเปลี่ยนนะครับแปลงร่างหรืออัปเกรดให้เป็นเจ้าตัวนี้ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีเสื้อมานะครับเป็นชุดเกราะ เป็นในส่วนของ Armor เป็นสำหรับอาชีพ High Archer Class นะครับเลเวล30ขึ้นไปเนาะ อ๋อเจต้าบวก1นะครับ damage ที่รับจากธาตุดิน 10% แล้วก็ damage ที่ ได้รับจาก monster เผ่า plant 15% อ่ะเพิ่ม double staff นะครับ1เพิ่มขึ้นเพิ่มขั้น1เหรอหรือขึ้น1วะ เพิ่มขึ้น1ขั้นอ๋อลด delay หลังใช้อีก 3% นะครับ เมื่อเราตีบวก7ก็เพิ่มพลังโจมตีระยะไกล 10% นะฮะบวก7เห็นไหมมา support Hunter เลย เพื่อให้ Hunter ที่เขาจ่ายเงินเพื่อที่จะเอา Shadow นะครับ Shadow กิจกรรม Battle Pass เนี่ยหลายๆคนก็จะเล่น Hunter ทีนี้มันไม่พอนะมันต้องซื้อเสื้อตัวนี้ด้วย อ่ะเมื่อตี9ก็จะเป็นคีบวก10 cri damage 10นะครับเมื่ออัปเกรด11ก็จะได้Focus Arrow Strike นะฮะหรือ Arrow Vulcan เนี่ย 5% นะมีโอกาส 5% ที่จะติด Perfect Hit 100% 5 วินาทีนะครับ เมื่อสวมใส่จากเจ้าตัว Fallen Angel Wing เนาะที่อัปเกรด9ขึ้นไปนะครับลด damage ที่ได้รับจากทุกเผ่ายกเว้น Angel ลบไป 3% นะฮะ หากสวมใส่กับเจ้าตัว Gang Scarf with 2 max เลือดบวก10นะครับไอตัวผ้าพันคอใช่ไหมผ้าพันคอส่วนปาก แล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะครับเป็น สำหรับขโมยนะทีนี้ Fallen Windy Armor นะครับอ๋อจะได้บวก1นะฮะ damage ได้รับจากไฟ 10 Demon 15 APD บวก2นะครับเป็นระยะเวลา10วินาทีหลังใช้ Hiding ก็คือมุดก่อน มุดปุ๊บขึ้นมาปุ๊บโอ้ย PD 2เลยนะฮะเอาเรื่อง เมื่อตี 7 ก็จะได้ฟรี 30 เลือดอีก 12%นะครับ ถ้า 9 เพิ่ม damage ต่อการต่อสู้ทุกประเภท 7%นะครับ เมื่ออัปเกรดขั้น 11 ก็โจมตีกายภาพมีโอกาสเล็กน้อยที่จะได้รับผลของ Berserk เมื่อใส่ร่วมกับ Fallen Angel Wing นะ ที่อัปเกรดขึ้น 9 ขึ้นไปก็ damage ที่รับจากทุกเผ่ายกเว้น Angel ลบ 3%นะครับ หากสวมใส่กับตัวแก๊งสคาร์วิท2เลือดอีก 10%นะฮะ ส่วนตัวนี้มันอันเดิมเนาะ ก็คือ เจ้าตัว Falcon Pendant ครับเป็น ประดับของนักธนูที่เป็น high class ขึ้นไปนะครับ เลเวล70 ด้วยเนาะ ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ของเจ้าตัวนกนั่นแหละนะครับ ตัวนกนั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัว เขานะฮะแต่ ไม่ใช่เรานะฮะ ก็คือเป็นเพิ่ม damage ของเจ้าตัว Meteor Assault นะครับ ก็เป็นสาย Assassin นั่นแหละนะฮะใส่ได้เฉพาะ Assassin Class นะครับ แล้วก็มี Shadow ใหม่มานะฮะShadow ใหม่ในส่วนของตัวนี้เขาลงรูปผิดนะครับ ตัวนี้ต้องเป็น Armor นะ ตัวนี้เป็น Armor นะครับของ Hunter ไอ้ของทั่วอาชีพมันแหละ แต่ชื่อมันอะ Hunter <laughs> ใช่เหรอวะ คืออาชีพอื่นจะไปใส่ทำไมวะนะ ก็คือจะมีพวก skill damage เพิ่มของสาย trap นะครับ สาย trap แต่ก็อย่างว่าแหละมันก็ยังมีเพิ่ม กายภาพของเมื่อเราโจมตีศัตรูเล็กกลางใหญ่ด้วย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะเป็น Shadow รองเท้า ก็เพิ่ม damage ของ เจ้าตัวนกอีกแล้วนะครับ ทุกๆการอัปเกรดคือเพิ่มทันทีเนี่ย 20% เลยนะ แล้วก็ทุกๆการอัปเกรดก็จะเพิ่มอีก 5% นะอันนี้ก็เป็น Shadow ใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ของหัวขโมยเรานั่นแหละนะเมื่อใช้งาน Stone มีโอกาส 20% ที่จะเพิ่ม ATK แล้วก็กับฟรี 30 นะเพิ่มอีก 30เลยหน่วยเลยนะ การอัปเกรดถึงขั้นเพิ่มอีกนะโหย ถ้าสมมติอัปเกรด 7 ก็เป็นเพิ่มอีก 70หรอ 70บวกนี้เป็น100เลยนะเว้ยฟรี100ฟรี100 ATK 100หรอ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นในส่วนของสร้อยคอนะ ก็เพิ่ม damage ของทิศ 20 นะครับ อ่ะประมาณนี้